สถานี Banpong สถานี Banpong รถสถานีความลงจะเคลื่อนลงสถานี Banpong ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้ไปเรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งครับต้นทางธนบุรีสุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ บริสองห้าหนึ่งนะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมคลองตาคตโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ